กดตามดูตาดูตา
ให้ผู้หญิงอยู่ตรงกลางผู้หญิงอยู่ตรงกลางเนาะ
ได้ผู้หญิงเลย
แล้ว
เชิญเลยเชิญครับ
ชนะ โอเค
โอเคฮะ
อ่าเสียงเข้ามา
โอเคค่ะ
โอเคฮะ
ครับ
ห้าสี่สามสองไปค่ะ
อ่ะ อะไรอะไรอ๋อโอเคโอเค
เราต้องแนะนำตัวไหมครับหรือว่า
ไม่ไม่รู้อะต้อง
อะไรนะ
ไม่ไม่รู้
อ๋อ อ่ะอ่ะพวกเรา
อ่ะจากละครเรื่องอะไรคะ
จากละครเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ character หน่อยจ้า
ครับ เอ่ออาศิระจุฑาเทพครับผมหรือว่าคุณเพชรครับ
ดูรับสอนค่ะหรือว่าฟ้าค่ะ
ครับอ่ะ
อันนี้ถาจุฑาเทพค่ะหรือว่าพลอยค่ะ
ชีวิตครับหรือว่าวิทย์นั่นแหละ
ครับผม
สำหรับดูหนังสอนจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวอะไรประมาณไหนตอนอะไรยังไงครับ
วิทย์นั่นแหละ
character ของเราครับคุณพี่ครับ
ครับก็สำหรับอาอาศิระก็จะเป็นคนที่อ่าเป็นพี่ชายคนโตครับ
เออ
ก็คือจะมีอยู่ห้าคนพี่จะเป็นพี่ชายคนโตเล่นอ่าก็คือจะเป็นคนที่มีความดุนิดนึงเนาะแต่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของโรแมนติกดราม่า
อื
ครับ
ม
ก็จะมีต่อตั้งแต่ภาคที่แล้วที่พี่เอสเตอร์เล่นไว้อะครับจะเป็นเอ่อหม่อมหลวงวิไลลำพา
ครับ อ๋อ
วิไลลำพาก็จะเป็นแม่ของดุจอัปสรครับผมซึ่งมันก็จะมีปม ความรู้สึกที่เราเจอกันเมื่อสองปีที่แล้วแล้วกลับมาเขากลับมาแบบ ด้วยการแก้แค้นกัน เรื่องราวมันก็ต่อไปจากนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
ซึ่งเราเชื่อมโยงกับ
ครับ
รุ่นแรกเป็นใครพ่อ
เอ่อ
คุณพ่อคือ
คุณพ่อเป็นคุณเอ่อคุณชายธราธรครับผมพี่เกตครับพี่เกต
พี่เกรซเอออืม
พี่เกรซครับผม ใช่ครับแล้วก็จะมีน้องสาว
จะมีน้อง
มีน้องสาวเป็นอนิถาจุฑาเทพ
ใช่ อันนี้ถาจุฑาเทพค่ะ
ครับผม แล้วก็ลูกพี่ลูกน้อง
มีค่ะชีวิต
อ่าใช่ครับผมเป็นเพื่อนกับ
ครับ เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนสนิทกัน
คุณเพชร
ครับ
มิ้นมิ้นท์ล่ะลูกของ
ค่ะ
ของหนูประมาณไหนอะไรยังไงครับ
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของชวิตอีกทีค่ะ
อ๋อ ครับ
ใช่
ก็เป็นลูกสาวของหม่อมหลวงวิไลลำพานค่ะ
อืม
เฮ้ยเรา spoil หรือเปล่าเนี่ย
เออ
เออ
เฮ้ย
นั่นสิ
นี่ spoil หรือเปล่าเนี่ย
ก็ยังไม่ วันนี้แหละ
แต่ว่าถ้าใครที่อ่านนิยายก็จะได้ทราบกันอยู่แล้ว แต่ว่า ก็วันนี้แหละครับทุกคนก็จะได้เห็น teaser กัน แล้วก็จะได้เห็นเอ่อภาพรวมว่าละครเรื่องดุจอัปสรเป็นยังไงครับผม
เรื่องนี้มันจะแบบสนุกชวนให้น่าติดตามยังไงบ้างครับสำหรับของเรา
เรื่องนี้สนุกยังไง
ยังไงพี่มิน
สนุกมากใช่อะ
comedy ค่ะ
คือเราบอกว่าโรแมนติกดราม่าเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือมี comedy ผสมอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าก็มันก็จะมี เหมือนแบบถ้า feel โรแมนติกก็เหมือนเหมือน feel แบบใครที่ชอบแบบกาแฟก็แบบ feel แบบอเมริกาโน่แบบหอมหวานๆอะไรเงี้ยฮะเอ้ย feel แบบคาปูชิโน่หอมหวานอะไรประมาณนั้นครับผม
อืม
ครับ
มันดราม่าหนักแค่ไหนคะ
โอ้ต้อง
รอดราม่าโรแมนติก
ดราม่าอ่ะ
ก็
มิ้น
หนักมากเพราะว่ามันก็เป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็เอ่อบทสรุปของทุกๆเรื่องที่เกิดจากแบบจดหมายของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเรื่องนี้ก็เหมือนเป็นบทสรุปของ คำสาปแช่งทุกๆอย่างที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อน
ครับ
อืมยากไหมลูกดราม่าของเราสำหรับการเล่นอะไรเงี้ย
จริงๆก็พออ่านบทยากมากเลยค่ะก็รู้สึกกดดันแต่ว่าพอได้เล่นกับพี่แอนที่เป็นหม่อมหลวงวิไลลำพาก็รู้สึกว่าพี่เขาแบบดราม่าเก่งอยู่แล้วด้วยแล้วก็ส่งอารมณ์ให้ดีมากๆก็เลยทำให้มันออกมาดีมากค่ะ
อืม อืม
ครับ
ของเราครับลูกดราม่าอะไรหนักขนาดไหนครับ
เรามีดราม่าไหมคะ
อ่ะ พวกเรา
มี
คู่เราอะนะ
มีไหมพี่มีน
มี มี
มีแต่เป็นแนวกวนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เขาเขาจะเป็นเพลย์บอย
มีดราม่าเล็กน้อย
เพย์บอย
ครับเพลย์บอย
ใช่เพลย์บอยค่ะ
เออ
เป็นเพย์บอย
ต้องไปศึกศึกษา character หรืออะไรไหมการเป็นเพย์บอยหรือว่าอ่ะได้แล้ว inner ปุ๊บหนึ่งสองสามมาเลย
ก็ตาม feel นะครับเขาให้เล่นอะไรก็เล่นครับ
อ่า
ตาม feel เลย
เออ
เกิมครับแล้วแต่ว่ามันเป็นการเจอครั้งแรกของพี่กับพี่มีนครับก็
ใช่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกัน
แล้วเราต้องเล่นเป็นเหมือนเพื่อนที่รู้จักกันมาแบบหลายสิบปีโตมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
เพื่อนกัน ใช่
อืม
ก็ทำกันบ้านด้วยกันเยอะเนาะต่อบทด้วยกันเยอะให้มันโฟลว์
ก็มีแบบ ทำแบบหยอกล้อกันอะไรเป็นแบบเวลาเขาเครียดอะไรเงี้ยเราก็อยู่กับเขาแล้วแบบมาเป็นตัวโจ๊กอะไรเงี้ย
ใช่ อืมครับ
อันนี้ของผู้อ่าของพี่จ๋าเนาะพี่จ๋า
พี่จ๋าครับผมพี่จ๋ายุชนี
เข้มงวดน่าดูไหมคะสำหรับ
เอ๊ะ
เป๊ะนะ
เป๊ะครับ
เตะค่ะ
แล้วก็อาหารอร่อยมากเลยครับที่กองพี่จ๋า
จริงค่ะ
อันอันนี้อยู่ใน
อิ่ม
ที่กอง
นอกบทใช่ไหม
อันนี้นอกบทครับนอก
อันนี้
นอกบท
บทนอกบท
อืม
คือเราเราคือนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนอิ่มกันมากแล้วก็ มีความสุขกับการทำงานมาก <laughs> ก็คือทุกครั้งที่เราเหนื่อยเนาะจะมีอาหารมาละพักเที่ยงไม่ว่าแบบจะเป็นอาหารที่พี่จ๋าซื้อมาให้อะไรเงี้ยครับ
เต็ม เลยค่ะ
อืม
หรือทำครับ
ชอบตรงนี้
ก็เติมพลังไป
ชอบตรงนี้ครับวันนี้รู้สึกมีความสุขมากครับ อันนี้ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวโทษทีโทษทีนะทุกคน
อ่ะ
อ่ะค่ะ
อ่ะให้ฝากหน่อยครับสำหรับตอนของเราครับ
ครับด้วยกันไหม
อ่ะ
ได้
ด้วยกันก็ได้ค่ะ
ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
ด้วยกัน
ครับ อ่ะยังไงก่อนดี
อ่ะเอาไง
ก็ ครับมิ้นก่อน
อ่ะ
มิ้นก่อนมิ้นก่อน
ค่ะ
มิ้นฝาก
ฝากหน่อยลูก
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะละครเอ่อดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรค่ะก็เป็นเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็ถึงจะดราม่ายังไงเราก็มี comedy เสริมมาตลอดก็หวังว่าทุกคนจะ happy แล้วก็ดูแล้วมีความสุข พร้อมๆกันนะคะ
ครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอาเลยครับ
เอ๋ขอบคุณครับดูหนังสอนถ่ายรูปนะครับอ่ะ กล้องพี่ก่อนพี่หนุ่มพี่มีนพี่ตั๊กอ่ะกล้องนี้หน่อยนะถ่ายรูปนะครับอ่ะพี่ จะมาถามซะหน่อย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถามไหมพี่จอยถามไหม
เดินขึ้นหน้าหน่อยเออ
อันนี้เรื่อง
เรื่องที่สามสามปะ สามเองไม่ใช่เหรอ
พรชีวันกับ
อ๋อ กินข้าว ก็ไม่เห็นมาสักทีเลยจะไปกินข้าว
ถามว่าช้าเหรอ
มันจะแต่ช้า กินข้าวเสร็จไปซื้อกาแฟก่อนนะ มาสายไปลำกลับก่อนตลอดเวลา
มา
ได้ ทำงานเร็ว ไปเลยนะคุณ เหลือสี่ทุ่มนะ
สี่โมงกับสี่ทุ่มมันอะไร
สี่ทุ่ม
หล่อเนาะ
ผ่านกัน
ได้เลยนะลูก เดี๋ยวบอกพี่มีนะ ตรงนี้ตรงนี้สิก็พี่บอกว่า เราก็รอไปก่อนใช่ไหม
จ้ะ
ไม่นาน
ไม่ก็ให้เขาสัมภาษณ์
ให้ไปถ่ายรูป
ให้ถ่ายรูปก่อนนะเดี๋ยวรอ ไม่นานนะ
โอเค
พี่พี่ก็ให้ไปถ่ายรูป
ตามไปถ่ายรูปแล้ว
พี่จอยพี่จอย
ไปถ่ายรูปไม่ไม่เดี๋ยวเขาไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว
ขอตรงกลางใหม่ ขออีกทีนะสายตานะคะสี่มือนะ
เสร็จแล้ว
ลืมตาไหม
ไม่ไม่มีเดี่ยวไว้
ติมิส
ขอบคุณครับเรียบร้อยเนาะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ไปถ่ายรูปก่อนนะเดี๋ยว
เชิญเชิญค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวมีนอยู่ก่อนนะลูก
กลับมาเขาไปถ่ายรูปก่อนโอเค
เดี๋ยวทางเชิญทางนู้นเลยค่ะ
ฮ่องกง fan meet
fan meet แต่ fansign สี่ห้า
fansign
ไปแล้วโอเครู้เรื่องธุรกิจด้วยนะแบรนด์ด้วย
แบรนด์ด้วยอ๋อโอเค
ทำการบ้านมาดีเนาะเนี่ยเขาทำการบ้านมาดีมากเดี๋ยวเขาจะถาม
เขายังงงอยู่เลย
งงอยู่เลย
เออทำ เนาะ ไม่พูดถึงมีนได้แต่อย่าพูดถึงแป๋วนะพูดถึงแป๋วด้วย อ้าวอ้าวไม่รู้จักแป๋วดูสิมีนอะไรเนี่ยเนาะโอ้
ตามไม่ทัน
แป๋ว
แป๋วแป๋วไง
คุยคนเดียวอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะเราเราต้องยืนตามตามแบบนี้ป่ะ เป็นเพชรปีพูดว่าอะไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เดี๋ยวให้ เดี๋ยวผู้หญิงมาให้ผู้หญิง
แล้วเราก็ยืนประกบกันสองคน
อ๋อข้ามข้ามอย่างนี้ไปเรื่อย
เอาเอาตามที่ทุกคนว่าเลยครับที่สองคนพูดเลย
ยังไง
เราถ่ายรูปกันก่อนนะ
ก็ยืนอะไรกันสองคน ยืนรอกันสองคน
ๆเขาปล่อยให้ออกมาก็เลยไม่รู้ว่า
เออ
ใช่ครับยืนรอสาวใช่ไหม
ยืนยืนรอยืนรอเลยนะ
เขาบอกว่ายืนยืนยืนข้างในไม่ได้ต้อง
มาแล้ว
เออก็มีนบอกว่าให้รอให้รอสาวรอก่อน
ไม่เขากลัวแบบว่าพวกพี่ไม่มีอะไรครับ
โอ้นี่ไงถ่ายอยู่ไง ถ่ายกับมีนอยู่ไง
เออรอติดตาม
อ่ะ มาจ้า
แต่แป๊บเดียวก็คือก็คือ
เราลอง
แล้วเดี๋ยวรอน้องเล็กสุดครับ
น้อง
ดุจอัปสร
เกิดเขาเนี่ย
ใช่วันนี้วันเกิด
ผิดมีน
แล้วเดี๋ยว
ดุจอัปสรอ้าวมันมี
มีคนหนึ่ง
เปิดวิกบิ๊กสาม
ไม่เขาเขาอยาก
ไปไหมครับ
พร้อมนะคะนักข่าว
ยังยังยังเอายัง
ยังค่ะยังเหลือ
ไปต่อนะนักข่าวเขาพร้อมมากเลย นักข่าวดาราที่พร้อมมากเลยพี่วุฒิไปเลย ไปเลย สิ
สาวเป็นนางเอกอีกคน
เอาล่ะถ้า